วจากอทินนาทาน ทำให้สงบระงับได้แล้ว คหบดี บุคคลผู้ประพฤติผิดในกามทั้งหลายอยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากกาเมสุมิจฉาจาร ทำให้สงบระงับได้แล้ว คหบดี บุคคลผู้กล่าวคำเท็จ อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะมุสาวาทเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้ว จากมุสาวาท ทำให้สงบระงับได้แล้ว คหบดี บุคคลผู้ดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาทอยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใด ในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใด ในสัมปรายิกบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัส แห่งจิตบ้าง เพราะสุราและเมรัยเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ผู้เว้นขาดแล้วจากสุราและเมรัย ทำให้สงบระงับได้แล้ว ข้าบดี ภัยเวรห้าประการเหล่านี้แล อันอริยสาวก ทำให้สงบระงับได้แล้ว ข้าบดี อริยสาวก เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยองค์แห่งโสดาบันสี่ประการ เหล่าไหนเล่า ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถ ฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกทำสั่งสอนสัตว์ดังนี้ ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการ เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใส อันอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละ คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นสงควรแก่สักการะ ที่เขานำมาบูชา เป็นสงควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงควรรับทักษิณาทาน เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไป จะพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยศีลทั้งหลายในลักษณะ เป็นที่พอใจของพระอริยเจ้า เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา วิญญูชนสรรเสริญ ไม่ถูกทิฏฐิลูบคลำ เป็นศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ดังนี้ ข้าบดี อริยสาวก เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยองค์แห่งโสดาบันสี่ประการเหล่านี้แล ข้าบดี ก็อริยญายธรรม เป็นสิ่งที่อริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาเป็นอย่างไรเล่า ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ข้าบดี อริยญายธรรมนี้แล เป็นธรรมที่อริยสาวกนั้น เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญา ข้าบดี ในการใดแล ภัยเวรห้าประการเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อริยสาวก ทำให้สงบระงับได้แล้วด้วย อริยสาวก เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยโสตาปฏิยังคสี่เหล่านี้ด้วย อริยญายธรรมนี้ เป็นธรรมอันอริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาด้วย ในการนั้น อริยสาวกนั้นปรารถนาอยู่ ก็พยากรณ์ตนด้วยตนนั่นแหละว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้าดังนี้ โสดาบัน รู้จักปัญจุปาทานขันธ์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแลสาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ มารู้จัก ความก่อขึ้นแห่งอุปทานขันธ์ห้า รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้ของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักรสอร่อยของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักโทษอันร้ายกาจของอุปทานขันธ์ห้า รู้จักอุบาย ที่ไปให้พ้นอุปทานขันธ์ห้านี้เสีย ตามที่ถูกที่จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อนั้นแหละ สาวกของพระอริยเจ้าผู้นั้น เราเรียกว่า เป็นโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อนิพพาน จักตรัสรู้ธรรมได้ในการเบื้องหน้า โสดาบันรู้จักอินทรีย์หก ภิกขุทั้งหลาย อินทรีย์หกอย่างเหล่านี้มีอยู่ หกอย่างอะไรเล่า หกอย่างคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล อริยสาวก มารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักรสอร่อยของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักโทษอันร้ายกาจของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ ตามที่ถูกที่จริง ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ อริยสาวกนั้น เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อนิพพานจักตรัสรู้ธรรมได้ในการเบื้องหน้าโสดาปัตติมรรคสองจำพวก สัทธานุสารี ภิกขุทั้งหลาย ตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ
ต่อไปตั้งใจฟังมุตนา
อายุโทปะละโททีโร วันนะโทปฏิภาณโท สุขาสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตถายัตถุปปาชติติ กาเลตทันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุปุเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทาคินาเยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นะเตนะทาคินาโอนาเตปิปุญญสสะภาคิโนตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยถาตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์
วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ประโยชน์เกื้อกูลของสัพบุรุษ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับทานการให้หน้า เก้าสิบสอง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบห้า หน้าที่ สามร้อยสามสิบห้า ข้อที่ เก้าร้อยเจ็ด ภิกขุทั้งหลาย สัพบุรุษเมื่อเกิดในตระกูล ย่อมเกิดเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากคือ ย่อมเกิดเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มารดาบิดา แก่บุตรภรรยา แก่หมู่คนผู้เป็นทาสกรรมกร แก่มิตรอมาตย์ แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แก่พระราชาแก่เทวดาทั้งหลาย แก่สมณพราหมณ์ ภิกขุทั้งหลาย มหาเมฆ เมื่อตกให้ข้าวกล้าเจริญงอกงาม ย่อมตกเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่ชนเป็นอันมากฉันใด สัพบุรุษก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อเกิดในตระกูลย่อมเกิดเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก คือย่อมเกิดเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่มารดา บิดา แก่บุตร ภรรยา แก่หมู่คน ผู้เป็นทาสกรรมกร แก่มิตรอมาตย์ แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แก่พระราชา แก่เทวดาทั้งหลาย แก่สมณพราหมณ์ ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง ความต่างกันระหว่างผู้ให้ และผู้ไม่ให้
ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้าสิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่สามสิบสี่ข้อที่ สามสิบเอ็ดโดยภิกขุธวัชชัย
ดวงจันทร์ปราศจากมลทินเดินไปในอากาศ ย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงด้วยรัศมีฉันใด บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล มีศรัทธาก็ฉันนั้น ย่อมไพโรจน์กว่าบุคคลทั้งปวงด้วยจาคะฉันนั้น เอวัง
ไม่ละ ศีลปตปรามาส ไม่ละ อัปปายะคมนิยราคะ ไม่ละ อัปปายะคมนิยโทสะ ไม่ละ อัปปายะคมนิยโมหะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล เป็นผู้ไม่ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุละธรรมหกอย่างแล้ว เป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ละธรรมหก